หมดสุกองเนาะ
โอเค
สวัสดีครับผมประเสริฐคร
สวัสดีค่
ครับผมสวัสดีครับครับ
ับ
ะ
ทีมงานคนมีโชคบุญฟ้ารวยแล้วก็ทุกช่อง รวมพันธมิตรทุกช่องมีช่องใดแน่ล่ะ มีเสี้ยนหน่อยผ้ารวย อะไรนี่
ซอเขียวผ้ารวยค่ะ
ข้าวเขียวผ้ารวย นั่นนี่
ป้าอ่อนนำโชค
ป้าอ่อนนำโชค รวยไม่เลิก ตามหาโชคคนมีโชคบ่บอกหูจักเนาะ <laughs> บุญพารวยใจบุญพาจุดใจบุญพาโชคเนาะ
ให้ว่าอยู่นี่เบิดทีมงานครับผมพอ
เอา ครบทีมงาน
บุ้ยเนาะ
ด้วยเจตนาอันแน่วแน่แล้ว ที่เดินทางด้วยดีเราเพราะว่าไอ้ รู้สึกว่าครูบาอาจารย์เพิ่นดีใจ นำเฮาอยู่ รู้สึกว่ามื้อนี้ก็ เมื่อกี้ขึ้นไปไม่เงียบยังไปเกี่ยวกับปิงอีก
เงียบเอามือนี้ได้เงียบแล้วบ่นี่
น้อยหนึงล่ะ
เอาเดี๋ยวให้ผมเว้าซะก่อนที่แรกบาดนี้บ่คิด ว่าสิได้มาหาพ่ออีกรอบหนึงดินี่นึกว่ารอบที่แล้วนี่จบเรียบร้อยแล้วโค้งสุดท้าย
แม่น แม่นครับก็ว่าสรุปแล้ว
เมื่อวานนี่โทรหาผม10สายผมจนบ้าดเกิดอีหยังขึ้นพ่อเสิร์ชโทรมา10สายบ่ได้รับค่าจะไปซิดเบ็ด ครับ
<laughs>
ก็ยังว่าเมื่อก่อนนี่นึงที่พ่อที่เฮาลงคลิปสรุปตัวเลขไปนะ
แม่น มือก้อนไปแล้วแต่ว่าพอเกิด คือจังสิแม่นเพิ่นย้ำอาจารย์เพิ่นย้ำนะเพราะว่า เมื่อวานนี่ตอบไล่เอที่อยู่บัดมือเครื่องมือพอดีเมื่อยหลายเมื่อยแล้วก็เลยเทื่องรับลงไปประมาณจักที่มันว่า5 นาที 10 นาทีล่ะ
ครับ
ตอนนี้เจ้าพันว่าได้ขับรถคู่ใจนี่ ขับไปจักไปใส่บูขับรถเป้านี่ละ รถพันหักก็ยังสิหักล่องทางโซ่รูทุลเอาเบรกแต่เก่ารถคันนี้มันเบรกดีเนาะเอาที่เบรกบ่อยู่บ่น่ะด้วยสัญญาณของคนขับรถว่าคำว่าสิเบรกบ่อยู่ก็เลย ดึงเกียร์ถอยบ่พอจะถอยแล้วมันอาดลาดอาดลาดอาดลาดได้บ่นี่เบิ่งกระจกหลังคนเต็มอยู่ตายลงไปเหยียบคนเท่านั้นบ่เบรกบ่อยู่
ถอยหลัง
แม่นถอยหลังบักถอยแบบประเภทที่ว่าห่วย ว่ามันเขาอันนั้นพุ่นละรถไอ้คันเนี่ยถอยบักคักบักแน่ได้ถอยอย่างเดียวเบรกก็บ่อยู่ถอยอย่างเดียว
ถอยหลังอาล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 าไปว่าติ
เบิ่งกระจกหลังมันคนยืนเต็มอยู่ถนนบาดตายเหยียบคนถนนบาดเลยว่า
เหยียบบ่วันนี้พ่อ
บ่เหยียบบ่เหยียบ
โอ
บ่เหยียบ
้ แสดงว่าบ่เหยียบบ่มีศูนย์เพราะว่าบ่มีคนตาย
บ่มีคนตาย บ่มีคนตาย
เหยียบเนาะนี่เหยียบเหยียบเนาะนี่เนาะรถคู่ใจว่าติไม่ใช่มอเตอร์ไซค์คันที่มันออกงวดวงหนึ่งเนาะ
บ่มันมอไซค์แต่ว่าเป็นรถคู่ใจคันนี้
รถคู่ใจที่เอาไปแก้ไม่แก้ใดนี่ป่ะครับ
แม่นอีแตนคู่ใจนี่แหละ
รถอีแตน
พอรถคันนี้สภาพเป็นที่ส้มแต่ว่า สภาพเครื่องสภาพเบรกเบิ่งเนี่ยดีบัดแกไม่ทีละ3
ครับ
ตันไปขายบ่เป็นหยัง
ครับ
แต่ว่าในความฝันนี่ฝันว่ามันเบรกบ่อยู่มันลวง แล้วเข้าเกียร์ถอยมันถอยเลยบานถอยอาดลาดอาดลาดเลย แสดงว่าเพิ่นมาย้ำแล้วว่าเลขต้องอยู่กับรถคันนี้แน่นอน
ครับ
บ่หนีรถคันนี้
อยู่รถอีแตนคันนี้ล่ะ
แม่นละอยู่ทะเบียนนั่นละ บ่มีอื่นดอก เครื่องกับเครื่อง110บ่น่าจะเกี่ยวนะเพราะมันถอยหลังแหม
ครับให้ว่าพ่อคิดว่าจะเป็นการฝันย่ำตัวเลข
แม่นฝันจำตัวเลขคักไปหยังเพราะว่าเบิ่งแล้ว
บัด
แต่เก่ามันสิบ่ฝันเกี่ยวแบบนี้
ครับ
มันทีโพด
ครับ ทีโหดที
มันทีโพด
บ่ทีจังไดมื้อเช้านี่ก็ยังฝันอีกแล้ว
เออมื้อเช้านี่ไปนอนลงแป๊บนึงฝันว่าปีงจับขาตัวบักใหญ่อีกว่าเนี่ย
พูดน่ะ เกี่ยวกับปิงดิ
แสดงว่าแปดนี่ ก็ได้ก็มี
มาเนาะพ่อเนาะ
มาแปดได้ก็มาคันพันแบบนี้เลย
เอาเดี๋ยวบัดนี้เดี๋ยวอีปิงกัดขาเนาะมื้อเช้านี่เนาะ
แม่นแม่นแม่น
งีบหน่อยนึงแสดงว่าตอนนี้ผมโทรมาเมื่อกี้นี่ ตื่นมันบ่หันงีบพอดีผมโทรมาพอดีมาปลุกเลย
เงียบพอดี เงียบพอดีเงียบพอดี แม่น เพราะว่าพอกับระวังอยู่ว่าพอนัดไปแล้วระวังอยู่
<laughs> โอ้ย ครับ เดี๋ยวเด้อเอาเบื้องเลขชุดที่สรุปไปให้ฝันเอาบ่แม่นคลิปก่อนหน้านี่
อืม
พอยกขึ้นอีกจังไหม
ยกเลยแล้วค่ะ
เอาวันนี้ซูมซอยกันซูมเด้อกล้องหลาย <laughs>
กลาง
เดี๋ยวเด้อครับซูมกล้องให้หมดสุดโตซะก่อน คืออยู่ในแต่ตัวนี้ นี่เป็นตัวเลขชุดที่สรุปไว้ให้คลิปก้อนหนานี่ เลข วิ่งเขาเสิร์ชให้วิ่ง เด่น9รอง1กัน8ให้ลักหน่วยบนไว้9กับ0ลักหน่วยล่าง1กับ3ครับเลข3ตัวนี้มี0 5 5 7 3 9 1 8 7วงไปที่739บน2ตัวมี1 8 3 9 0 5แล้วก็87วงเน้นไปที่18อันนี้เน้นตามสูตร39เน้นตามที่มักตามที่พ่อเสริฐชอบส่วนล่างมี3 3 0 5 7 3 4 3 6 3 0 7ครับแต่วง3หางคือ3 3 0 5แล้วก็73ตัวที่วิ่งลูดคือให้วิ่งลูด3ตัวเดียวบัดนี้มีตัวเลขความฝัน นะครับ ตรงที่นิ้วพ่อเสริฐบังอยู่นั่นแหละนะครับ
บ่เอาขยับให้เอาขยับให้ก่อน
ฝัน
เอาขยับให้
จับมุมเทิงพอทั้งนี้จับมุมเทิง
เดี๋ยวอันนี้บ่
ครับผม เอาโอเคฝันคืออีกับปิงไอ้ว่าไอออกมา อีกับปิงตกปุกออกมา3ตัว
แมนอีปิงสามตัว
ครับ
ตกจากข้อติ
สามตัวแต่ว่าสองตัวหน่อยตัวหนึ่งใหญ่
ครับ
มันเป็นปริศนา สองตัวหน่อยกับตัวหนึ่งใหญ่มันเป็นปริศนา
ครับ ปิง3ตัวนะครับ ก็เลยตีเป็น83
อันนี้คนมีโชคผมไม่ได้ตีมือแต่คนมีโชคตี 83
คนไม่โชคตี ครับคนไม่โชคตีเป็น 83นะครับแต่ว่า FC ท่านอื่นสิ ตีเป็นตัวอื่นกะบอว่ากันเนาะครับ แล้วก็ล่าสุดฝันว่าได้ขับรถอีแตนถอยหลังทะเบียนรถคือ
ทะเบียนรถคือ3189
เอา เขียนเพิ่มกันสิเขียนหม่องไหนเนาะบาทนี้เนาะ
ทะเบียนรถ
ครับ3189นะพ่อเนาะ
แม่น
บาดนี้พ่อได้ครับขับถอยหลังเด้
มันถอยหลังไล่จากตัวหนามาหลังเลย
ครับ
ไล่จากตัวหนามาหลังเลยคือยังไอ้คนไปโชว์บอลยังไอ้มอไซค์คันเมื่อกี้ว่าตัวหนา
ครับ
แต่อันนี้มันถอยหลัง
บาดนี้ถอยหลังนี่ พ่อสิจับตัวไหนครับคิดว่า
พอเสร็จว่าจะจับบักเด่นๆเลยบักหนึ่งบัก318เลย ตัวเก้ากับบ่ทิมบักเก้าบัก98บัก918กับบ่ทิมแต่ว่าบัก318นี่น่าจะแห้งเพราะว่าเกี่ยวกับปิงพอเนี่ยปิง3ตัว แล้วตัวนี้ตัวหนึ่งเขาก็ต้องวิเคราะห์ว่าปิงเป็น8แต่ว่าที่แรก3แต่ว่าก็มีหนึ่งมาแทรกอีกตัวหนึ่ง มันก็ตัวเดียวกับรถเด็กรถ วิเคราะห์ใช่กันเหรอ
พ่อจับ318มัน
แม่น
บ่จับ918บ่พ่อสามตัวหลัง
บ่ 918ก็จับอยู่นี่เด้ก็พอจะจับไปถ่ายอยู่นี่เด้
ใช่ป่ะ
เนี่ยจับไปถ่ายอยู่นี่นี่นี่
เครื่องหมูเลย
นี่จับไปถ่ายอยู่นี่นี่
189
โอ้918โอ้อันเด่นโอ้918นั่นบ่พ่อ
แม่มันเป็นเลขสูตรแต่เก่าอยู่แล้วนะ
โอ้
มันเป็นเลขสูตรตัวเก่าเขาอยู่แล้วแล้วความฝันมาเกี่ยวแสดงว่า
ครับ
งวดนี้คือว่ารอดยากอยู่ แต่ตามตอนนี้พอเสร็จไอ้คือรอดยากก็เป็นแบบนี้นะรอดยากเลยแหละ
ครับ จับสามตัวมาอีกอันหนึงคือ318มันบ่พ่อ
แม่นแม่นแม่นพอมันถอยหลังเนี่ย
ครับ
ทะเบียนรถมัน33189แม่ทะเบียนรถไหม
ครับ ทะเบียน3189ให้ว่าเกี่ยวกับ8นี่คิดว่า8นี่มาแน่ๆ
มาเนี่ยเพราะว่ามันฝันเกี่ยวกับปิงพร้อม
คิดว่าจักเปอร์เซ็นต์ดีพ่อเก้าเลข8นี่
ห้วยเอาเต็มร้อยรถงวดนี่ขันเกี่ยวกับปิงนี่
เลข8นี่เต็มร้อยเลย
แม่นสามมันยังคงที่แปดก็ยังคงที่
ครับ
คือพอจะบอกว่าหนึ่งเป็นตัวเดินนั่นแหละ
โอ้
หนึ่งนี่เป็นตัวเดิน
นี่เด้อครับพอเสร็จจับเลยนี่ฟันเน้นตัวนี้ออกมาแล้วบาทนี้739 318และ918
แม่นสามหางอย่าถิ่ม
นะครับสามหางนี่เลยบาทนี้เป็นโตเน้นแล้วบาทนี้สามหางนี่
อย่าถิ่มเด็ดขาดพอคันมันมากก็มาตรงๆละบาดนี้
ครับ
พอเสร็จคิดว่าบ่ลงล่างพอมันสิลงล่างมันบ่ลงเด้รถมันสิลงน้ำแต่พอเสร็จเบรกอยู่เด้เบรกอยู่ล่ะเข่าเกียร์ถอยมันถอยเลยเด้บาดนี้ แสดงมันบ่ลงล่างมันต้องอยู่บน
ผมก็มักอยู่ที่พอเลข8งวดนี้ ผมว่ามันสิมาคู่กับหนึ่งนี่แหละความคิด
บ่เรื่องพอเสือที่แรกบ่มักเด้
ตอนแรกเหรอครับ
ที่แรกบ่มักเด้บ่มักแปด
ผมว่า8
มักเก้ามักนั่นมักสามมักเก้าเว้ย
ครับ บานี้บังเดี๋ยวเด้อเลขพอเสือตอนแรก8อยู่ทั้งหน้าเด้
แม่นแม่น
ตอนแรก8อยู่ทั้งหน้าบานี้บ่มากก็เลยเอามาไว้หลัง
แม่น
<laughs> นี่หน้าได้พอหน้าแรกที่พอเฮ็ดไว้ นี่เห็นบ่นี่คือหน้าแรกที่พ่อเสริฐเฮ็ดไว้ครับ ตอนที่เป็นสูตรเต็มเป็นชุดเต็มเลย
ถูกต้องงวด
มันเป็น8 1มิดเด่น8ล่อง1กัน9ตอนแรก8อยู่ทั้งหน้าบังเอิญว่าพ่อเสริฐบ่มักเลข8ทั้งที่สูตรทำออกมาได้ตัวเด่นที่สุดคือ8มานี้บ่มักเลข8ก็เลยย้ายไปไว้ทั้งหลัง
ข้างหลัง
เอาไปเป็นตัวกันซะ
เป็นตัวกัน
สุดท้ายแล้วอาจารย์เพิ่นเห็นแล้วบ่แม่นแล้วเด้ลูกศิษย์เฮ็ดบ่ถูกแล้วบัดนี้
หมด
<laughs> มาฝันย่ำว่านี่
ก็เลย
ไอออกมาก็เป็นปิ่ง3ตัว
แมน
มาเกี่ยวกับ 8ฝันเกี่ยวกับรถ
ไม่เกี่ยวกับแปด ก็ยังเป็นตัวเก่าอีก
ก็ยังเป็น 8ล่าสุดเมื่อเช้านี้มาฝันอีกว่าปิ่งกัดขา
ปิงจับขาอีก
จับขาเนาะพ่อบ่ได้จับเท้าเนาะบ่ได้จับตีนจับเท้า
บ่ ว่าจับพอตีนนี่
โอ้
จับพอตีนแล้วเดี๋ยวเอาตีนเดี๋ยวเอาตีนถุยดินเลย
ฮะ บ่
ตัวบักแง่เลยปีงข้าวคุณอ่ะ
เตียงข้าว
โอ้ย จับตีนเลยบ่ คันจับตีนเนาะคือบ่ได้จับหา8ไว้เนาะบาดนี้เนาะ
มันบ่มีเกี่ยวกับหาได้เลย
บ่เกี่ยวกับหาเนาะพ่อเนาะ
เพราะตำราพอเสร็จบ่มีหาได้หมดนี่
บ่มีหา มีตาราง05
เออศูนย์หาไม่อยู่
ครับ มีตาราง 05 เอา
แม่นเท่านั้น
ช่วงอันนี้
สิโซ่เราบอกเอา
เอาสิช่วงอันนี้ที่บาดนี้เอานี่พ่อเอาสรุปแล้ว นะครับสรุปแล้วพ่อเสริฐหลังจากที่ฝันแล้วนะครับสรุปว่า เน้นให้อีกเพิ่มมาอีก2หางครับเลข3ตัวนะครับที่เน้นเพิ่มมานะครับก็คือ318กับ918
แม่นเลขสองตัวยังคงที่บ่ขยับขยาย
ครับบ่ขยับ
เลขสองตัวคือเก่าอยู่เพียงแต่ว่าเพิ่มเลขสามตัวขึ้นมาเพราะว่าเอาความฝันมาเป็นไง เพราะว่าตามไอ้สูตรคำนวณนี่ เพิ่นว่า เลขอิหยังกะสร้าง คันความฝันจะถิ่มเด็ดขาดเพิ่นว่า
ครับ ฝันกับว่าเป็นฝันเที่ยเดียวย่ำ3 รอบแล้วครับ
แม่นย้ำสามรอบแล้ว
ย่ำ3รอบแล้วเพราะฉะนั้นนี่ตอนนี้คือว่า8มา100เปิดเกิน100เพราะเสือบอกเกิน100
เพราะว่าสงสัยอาจารย์เพิ่นสิรู้จักว่ามี
เลข8
FC อยู่ทางนอก
ครับ
พร้อมที่สิเข้ามาซอยเหลือเฮาแล้ว
ครับ
อยู่ทางนอกถ้าหากงวดนี้ผ่านฉลุยนี่ รับรองบ้านพ่อเสริฐบ่ได้อยู่นี่ดอกอยู่ข้างหลังแน่นอน
คือสิเฮ็ดออฟฟิศให้อาจารย์
แม่นคือสิย้ายบ้านออกไปอยู่ข้างหลังแล้วก็เฮ็ดออฟฟิศอยู่หน้ารถนี่เพราะว่าบริเวณนี้ก็สิเทเป็นพื้นเป็นกว้างๆไกลๆ
นะครับ ครับ
ไว้ถ้ารถมาจอด
เฮ็ดออฟฟิศกับบ่ได้ว่าสิเฮ็ดยากดอกเฮ็ดเป็นห้องขึ้นมานะครับแล้วก็
แม่นเป็นห้อง
มีตรงมีโต๊ะแล้วก็มีสมุดกับปากกา
แม่นแม่น แม่นแล้วบัดที่แนวที่จะมาถวายเพิ่นบ่อัน ดอกไม้ธูปเทียนก็อีกส่วนหนึงแต่ว่าแนวที่จะมาถวายเพิ่นก็คือ สมุดกับปากกากับเครื่องคิดเลขมี3อย่างเท่านั้นแล้วเพิ่นเอา
เครื่องคิดเลขนำบ่พ่อ
แม่นมี3อย่างเขาสิเอาเนี่ยเขาได้เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึง
ครับ
แนวนั้นแนวที่มันจะเอาเพราะมันเป็นนักธุรกิจ
ครับ อาจารย์ พ่อเสริฐเข้าใจ นะครับว่า ตามสไตล์การแต่งตัวของเพิ่นคือเพิ่นใส่สูท
แม่นคือเดี๋ยวนี้พ่อเสร็จสีคันมาพันงวดที่พันจุลิก็คือ
คือนักธุรกิจ
สีหาไอ้เจ้าภาพที่ว่าสิเอาหุ้นมา
อืม
บ่เรียงสูตรหยังเฮามาเอาแต่งแต่ตาหาคนที่เอาหุ่นมาหุ่นกับหุ่นกับไอ้นั่นก็ได้หุ่นพลาสติกก็ได้หรือว่าหุ่นหยังก็ได้หุ่นพอไส้
ครับ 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 ที่ว่าสิเฮ็ดนี่บ่แม่นว่าเพิ่งคิดนะครับเพราะว่าอาจารย์เคยบอกไว้แต่โดนแล้ว
บ่แม่นบ่แม่นเพิ่นบอกไว้แต่20 ปีขึ้นหลังแล้ว
บอกว่าให้เฮ็ดออฟฟิศให้เพิ่นเด้อหลังจากที่ อ่า
เพิ่นประเทศไทยให้ความรู้ให้เฮา
ครับ
ตั้งแต่ สมัยตะกี้พอเสือพอท่านรู้หยังจักแนวบ่ต้องอยากมาตัวเลข
ครับ
เพิ่นก็บอกไว้เพิ่นทำนายล่วงหน้าไว้แล้วว่า คุณเสิร์ช ภายในวันข้างหน้า เพิ่นบอกให้ระวังเพิ่นว่า รถจะเต็มบ้านบริวารจะเต็มเมืองแต่ว่าตอนนี้มันสำเร็จแล้ว
ครับ
ความนี้สำเร็จแล้วเพียงแต่ว่า ขอเพิ่นสิ่งที่เพิ่นขอเฮาบ่ทันได้เพิ่น
ครับ
ขอแค่นั้นขอแค่เฮ็ด
ออฟฟิศ
ออฟฟิศเล็กๆแค่นั้นบ่แม่นใหญ่ครับ
ออฟฟิศน้อยๆนะครับมีสมุดมีปากกาแล้วก็เครื่องคิดเลขให้เพิ่น
แม่น แม่น แม่นแม่นคือของเพิ่น
ครับ เอาโอเคครับพ่อบัดนี้พ่อเอาลงซะ
ครับผม
ชัดเจนแล้วนะครับเน้น เลข3ตัวมาเพิ่มอีก2หาง นะครับ ถึกใจแท้เลข8นี่
แต่ความมักความแม่ผมบ่มักได้เลข18ผมบ่มักดิ
ผมคือมักแต่พ่อ ผมสิเน้นตัวนี้แหละผมว่า มักเลข 18 17
แต่ ว่าความฝันย้ำอีกแล้วย้ำอีกนั่นบ่มักแต่ว่าความฝันย้ำแล้วย้ำอีก
ครับ
แล้วก็อีกอันนึงไอ้สังเกตมันเนี่ยนะเนี่ยตัวจับเลขวินไว้นี่ใช่ป่ะ
ฮะ
จับเลขวินน่ะมันก็ไปตรงกันครับทะเบียนรถได้เลยเนี่ย
อ๋อ
เลขวินน่ะ
3เลขวินนั่นบ่
แม่นมัน
3918 นั่นติอ๋อ
เลขวินพอเสร็จนี่บ่หลุดเด้ เล่ามือนั่นกับเขาทั้ง4ตัวมันเล่ามือนั่น
ครับ ครับ
เลขวินน่ะ FC ได้บักกันบักมหาศาลเลยมือนั้น บักศูนย์หาไปอีสานล่างได้เต็มที่กัน มือนั้น
เอาโอเคครับพ่อ
ครับ
ท่านตัวบานนี้ก็สิ ครบแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ครับบานนี้ก็สิรบกวนพ่อซ้ำนี้เด้อครับบานนี้
เอา ครับ
ครับขอบคุณพ่อหลายๆครั
ครับสาธุสาธุสาธุ
บ